สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ เปิดค่ายเขตอุดมศักดิ์นะครับ จังหวัดชุมพรปี 2529 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงเปลือยนะครับผม นี่เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับใน พิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ พระ อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรนะครับณค่ายเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ ครึ่งองค์นะครับ เป็นทรงรูปไข่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็มีข้อความเขียนไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ นี่นะครับใบหน้าเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ มีความคมชัดแล้วก็สวยงามมากนะครับ รายละเอียดครบถ้วนนะครับ ลูกในตานะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ ลายผมนะครับ เห็นเป็นเส้นๆชัดเจนนะครับ นี่เครื่องราชนะครับ คมชัดมากนะครับเหรียญรุ่นนี้รายละเอียดเยอะเลยนะครับ เครื่องราช คมชัดสวยงามมากนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึง ขอบตั้งฉากนะครับ ชัดเจน นี่ผลตัวอักษรนะครับ เขียนว่าพลเรือเอกนะครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับผม กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่สวยงามนะครับเหรียญนี้สวยงามมากครับ นี่ในส่วนด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังผิวพรรณเรียบตึงนะครับ นี่ มีตัวอักษรเขียนไว้นะครับ ที่ระลึกในพิธีงาน ในพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ พระอนุสาวรีย์นะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ณค่ายเขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพรนะครับ วันที่ 2 มีนาคมนะครับ 2529 นะครับ นี่ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นลายไทยนะครับ สวยงามนะครับ ขอบตั้งฉากนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่สวยงามนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับคมชัดมากเลยนะครับ นี่ หูเหรียญนะครับมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่มาดูขอบข้างนะครับผม ขอบข้างนะครับ ขอบข้างปั๊มนะครับมีทั้งรอยปั๊มและรอยฉีกขาดนะครับ รอยปั๊มที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผม นี่แล้วก็ปรากฏรอยฉีกขาดนะครับ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่รอยปั๊มนะครับมีรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ ปั๊มไปครึ่งหนึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดให้เห็นนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีเกจิสายใต้ร่วมปลูกเสกนะครับ อาทิเช่นหลวงพ่อมุมนะครับวัดนาสักนะครับ พระอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลานะครับร่วมปลูกเสกนะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ดีนะครับ จะมีด้วยกันอีกแบบนึงก็คือเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับแล้วก็กระไหลทองเคลือบเรซินนะครับ ส่วนเหรียญทองแดงเปลือยแบบนี้จะหายากนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมนะครับราคาเล่นหายังไม่แรงนะครับยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ